รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้รายการสบายสบายสไตล์อลงกรณ์นะครับ กับผมอาจารย์พลคนเกษตร ก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ที่อลงกรณ์ฟาร์มแอนด์รีสอร์ทนะครับ เพื่อจะมาสนทนากับ ผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านหนึ่งนะครับ ก็คือท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือท่านอลงกรณ์พลบุตรครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
เราก็สนทนากันมาหลายเทปหลายตอนนะครับ ก็เป็นเรื่องของพี่น้องภาคการเกษตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในบางเรื่อง บางเรื่องก็สามารถแก้ไขได้เร็ว บางเรื่องก็แก้ไขได้ เป็นไปตามลำดับ ทราบว่าเพชรบุรีโมเดลที่ท่านนะกำลังทำโปรเจกต์นี้อยู่นะครับก็มีพี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่งนะครับ เป็นพี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตร เขาเรียกว่าพื้นที่ใกล้ชายทะเลนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ปัญหาถ้าเจอน้ำเค็มการเกษตรก็ไม่ประสบความสำเร็จ เรื่องใหญ่มาก ท่านบอกว่ากรมชลประทานเนี่ยเป็นหน้าที่หลักเลยนะฮะที่จะไปช่วยเหลือเนี่ยมีแนวทางวิธีการอย่างไรฮะที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องภาคการเกษตร
ครับ
ในส่วนนี้ครับ
เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่า ปัญหาเรื่องของ หมู่บ้านตำบลชุมชนเกษตรที่อยู่ชายทะเลเนี่ย ทั้งชาวประมงก็ดีนะครับ แล้วก็การทำ นา ข้าว การทำนากุ้ง การทำบ่อปลา จะมีปัญหามาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการทำงานของเราก็คือว่าเอาปัญหาประชาชนปัญหาเกษตรกรเนี่ยเป็นที่ตั้ง แล้วก็สร้างเครื่องมือใหม่ๆนะในการที่จะมาแก้ไขปัญหา แล้วก็พลิกโฉมหน้าไปสู่ เกษตรที่ยั่งยืนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงได้มาเริ่มต้น ออกแบบภายใต้เพชรบุรีโมเดลนะครับ โดยร่วมกับทางกรมชลประทาน ก็มีชลประทานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา เพชรบุรี รวมทั้งชป.14 ครับ ก็มากำหนดกันว่าในพื้นที่ชายทะเลของเพชรบุรีเนี่ย จะมีทั้งหมด 82 กิโลเมตรนะ
อืม
ตั้งแต่อำเภอบ้านแหลม ผ่านมาอำเภอเมืองอำเภอท่ายางอำเภอชะอำก็ได้ตั้งโจทย์ ว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหา พื้นที่การเกษตรซึ่ง ประสบปัญหาจาก น้ำทะเลหนุน
ครับ
แล้วก็มาเป็นเวลานานมาก
อืม
นะ ทำให้พื้นที่การเกษตรเนี่ย เช่นการทำนาเนี่ยบางตำบลเนี่ยไม่สามารถทำนามาได้เป็นเวลา7 ปีต่อเนื่องแล้วเพราะเกิดปัญหาดินเค็ม
ครับ
ในที่สุดเนี่ยเราก็เริ่มออกแบบรูปแบบ ของโครงการพัฒนาใหม่ขึ้นมา แล้วก็สำรวจพื้นที่นะที่เป็นเฟสแรก
ครับ
จากชะอำมาถึงบ้านแหลมเนี่ยเป็นพื้นที่ประมาณ 43,000 ไร่
อืม
ตลอดแนว ที่คู่ขนานไปกับถนนคลองโคนชะอำ
อืม
ซึ่งเดิมเนี่ยคือเป็นแนวกั้นน้ำเค็ม นะครับ ซึ่งสร้างมานานแล้วนะครับจนกระทั่งมาพัฒนาเป็นถนนท่องเที่ยวแล้วแต่ว่าในด้านของภาคเกษตรเนี่ย ยังไม่ได้มีการ ใช้โครงการใหม่ๆเข้ามา ทีนี้พื้นที่ปลายน้ำเนี่ย จะเป็นพื้นที่ซึ่ง น้ำ ไม่ค่อยจะเพียงพอ
อืม
โดยเฉพาะในหน้าแล้ง
ครับ
นะครับ มิหนำซ้ำพอหน้าฝนน้ำหลากก็ท่วมอีก และตลอดปีเนี่ยจะเจอปัญหา น้ำขึ้นน้ำลงน้ำทะเลน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยตลอดแล้วก็จะดันน้ำขึ้นมา
ครับ
ตามแม่น้ำเพชรบุรีบ้างอะไรบ้างเนี่ยตามคลองธรรมชาติบ้างเนี่ย เมื่อเราได้กำหนดพื้นที่ดำเนินการได้แล้วเนี่ยก็ได้รายงานท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน ท่านก็ เห็นชอบแล้วก็มอบหมายกรมชลประทานและหน่วยงานในสังกัดอื่นๆเช่นกรมพัฒนาที่ดิน กรมส่งเสริมการเกษตรกรมประมงนะฮะกรมปศุสัตว์ซึ่งในพื้นที่ไม่ได้ทำแค่เกษตรพืชเท่านั้นนะ มีทั้งด้านของประมงและก็ปศุสัตว์ด้วยเนี่ย เพื่อที่จะให้เป็นต้นแบบนะ และต้นแบบนี้เนี่ย ก็เริ่ม เดินหน้านะครับ โดยใช้กลไกหลายกลไกที่อยู่ในระดับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่น
อืม ครับ
นะครับ ส่วนราชการอื่นๆแม้แต่ที่อยู่นอกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในส่วนของ องค์กรเหล่านี้ก็จะมีคณะกรรมการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนทุกตำบล นะครับ ที่จะมาช่วย ขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ ช่วยในการที่จะมา ร่วมกันคิดร่วมกันเก็บข้อมูลร่วมกันพัฒนานะครับ ภายใต้พื้นที่ 43,000 ไร่ ซึ่งเป็นเฟสที่1นะครับใน 4 อำเภอนะครับ วันนี้เราเริ่มแล้วนะครับแล้วก็มีการกำหนดพื้นที่เรียบร้อยแล้วมีตำบลพื้นที่เป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย ก็จะมีองค์กรชุมชนประมง ท้องถิ่นอีกนะในเพชรบุรีก็มี 40 กว่าองค์กรทั่วประเทศเราจัดตั้งไป 2,800 กว่าองค์กร นะครับอันนี้ก็จะดูไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของ ระบบน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องพื้นที่ปลายน้ำทางการเกษตรเท่านั้นแต่ว่าเราดูว่า ในพื้นที่ปลายน้ำเนี่ย ถ้าไม่สามารถพลิกฟื้นเช่นพื้นที่นั้นเนี่ยดินเนี่ยเค็มมาก
อืม
ไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้อีกต่อไปก็จะมาทำเรื่องของพืชเศรษฐกิจหลัก นะเช่นสาหร่าย
ครับ
ทะเลนะครับ หรือว่าเรื่องของ พืชที่เป็นที่ต้องการของ อุตสาหกรรมอาหารสัตว์เช่นแหนแดงนะเป็นต้น
อืม
ซึ่งมีตลาดรองรับนะครับมีความต้องการสูง หรือว่าการ ใช้เทคโนโลยีใหม่ในการสำรวจพื้นที่ 43,000 ไร่นะครับที่อยู่ปลายน้ำเนี่ย คือการหาแหล่งน้ำใต้ดิน วันนี้เนี่ยศูนย์ AC กรุงเทพมหานครคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย โดยท่านอาจารย์ดีเซลนะครับ คณะเกษตรศาสตร์เนี่ย ก็ได้มีนวัตกรรมนะเครื่องมือในการที่จะเอ็กซเรย์ลงไปใต้ดินว่ามันมีลำธารน้ำใต้ดินที่เป็นแหล่งน้ำจืด
ครับ
นะครับหรือว่ามีอ่างเก็บน้ำแอ่งเก็บน้ำใต้ดินเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างขึ้นจอคอมพิวเตอร์เลย
โอ้โฮ
โครงการเพชรบุรีโมเดลในเรื่องของการแก้ปัญหาพื้นที่ปลายน้ำเนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อให้เห็นทรัพยากรแหล่งน้ำเนี่ย นอกจากผิวดินที่เราเห็นแล้วเนี่ยเราใช้ภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับทางอากาศแล้วก็ใช้โดรนบินในรายละเอียดด้วยแล้วก็ดูทั้งใต้ดินด้วย ก็จะลงพื้นที่มาเร็วๆนี้
ครับ
นะครับเพื่อที่จะเอ็กซเรย์แล้วก็ทำแผนที่น้ำใต้ดิน
อืม
และระบบนี้สามารถวัดได้เลยว่าตรงนี้เป็นแหล่งน้ำจืดหรือน้ำกร่อยหรือน้ำเค็มนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเนี่ย ก็จะเริ่ม ลงรายละเอียดระดับหมู่บ้านตำบลละ
ครับ
ว่ามี พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่สีแดง
อืม
ก็คือหมายถึงว่าเค็มและฟื้นไม่ไหว
เข้ม <chuckles>
พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่สีเหลือง
อืม
ที่ยังพอเยียวยาได้ หรือว่าอันไหนที่เป็นพื้นที่สีเขียวที่ใช้ให้ พัฒนาที่ดิน จังหวัดนะครับ เข้าไป ปรับสภาพดิน ในการที่จะฟื้นการเพาะปลูกอันที่สอง กรมวิทยาการแล้วก็ซึ่งมี เรื่องของพืชสวนพืชไร่นะ
ครับ
ก็จะมาดูว่าเมื่อเราได้ ข้อมูลด้านของดินนะก็จะมาดูพืชที่เหมาะสมในการปลูก สำหรับพื้นที่ที่มีสภาพดินที่ออกไปค่อนข้างกร่อยและเค็มนะ แล้วก็มีอากาศด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยมันมีไอเกลือเข้ามา ก็จะเลือกพืชที่เหมาะสม ตรงไหนที่ปลูกข้าวไม่ได้อย่างเช่น ตำบลบางขุนไทรนะครับ บางส่วนตอนนี้ก็ไล่มาจะถึงเขตตำบลอย่างช่องสแกอำเภอเมืองแล้วเนี่ยก็อาจจะทำเป็น มะพร้าวน้ำหอม
อืม
หรือทำเป็นสวนองุ่นแบบที่ทางสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ เราจะหา พืชที่เหมาะสมกับดิน
ครับ
นะ ไม่ใช่ทู่ซี ผลิตพืชซึ่งอยู่ไม่ได้แล้วและให้ผลผลิตที่ต่ำนะครับ
ครับ
รวมไปถึงการ เชื่อมโยงกับโครงการชลประทานตำบลนะครับ ว่าในระบบของการ กระจายแบบเป็นใยแมงมุมของน้ำจากแหล่งน้ำใต้ดินเช่นธนาคารน้ำใต้ดินก็ดีหรือว่าแหล่งน้ำใต้ดินเนี่ย ผสมกับระบบน้ำของชลประทานที่เราส่งไปหรือว่าคลองธรรมชาติเนี่ย รวมทั้งเรื่องเครือข่ายการกลุ่มผู้ใช้น้ำทุกหมู่บ้านในการที่จะมีระบบส่งน้ำด้วยโซลาร์เซลล์เนี่ยนะฮะ อันนี้จะช่วยทำให้ พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยกลับมาเป็นพื้นที่ที่สร้างรายได้
อืม
เพิ่มขึ้น
ครับ
นะไม่ใช่ อยู่กันโดยที่ นับถอยหลัง นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าพื้นที่ที่นำมาเกลือ ก็หรือว่าทำนากุ้ง ทำบ่อปลาเนี่ย เราก็ เริ่มให้ศูนย์วิจัยประมงชายฝั่งที่แหลมผักเบี้ยแล้วก็ฟาร์มตัวอย่าง ฟาร์มทะเลตัวอย่างของในสมเด็จพระนางเจ้านะฮะ ตอนนี้ก็เริ่ม พัฒนาพันธุ์สาหร่ายทะเล
ครับ
ต่อไปเราจะมีนาเกลือนาข้าวนากุ้งนาปลานาสาหร่าย
อืมครับ
แล้วก็ที่ได้เรียนว่าส่วนใหญ่เนี่ย พื้นที่หมู่บ้านตำบลซึ่งอยู่ชายทะเลจะผูกพันกับ อาชีพประมงด้วย
ครับ
นะ การมีองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น แล้วก็สมาคมประมงพื้นบ้านแล้วก็สมาคมประมง ของแต่ละอำเภอเนี่ย จะเน้นเรื่องของการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม
โดยคณะกรรมการพัฒนาแบรนด์จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
นะแล้วก็ศูนย์ AC ที่จะเข้าไปช่วยในการพัฒนาแล้วก็อนุกรรมการอีคอมเมิร์ซ ของกระทรวงนะ ก็เข้ามาช่วย นะเสริมทาง AC ในการที่จะอบรมบ่มเพาะ คนรุ่นใหม่อะลูกหลานซึ่ง จบการศึกษามามีความรู้เพราะทุกคนเดี๋ยวนี้ใช้โซเชียลมีเดียนะเปลี่ยนจากโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็น
ครับ
commercial media
ครับ
ทำตลาดออนไลน์
อืม
เพราะฉะนั้น ในภายใต้กรรมการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนระดับตำบลเนี่ยหนึ่งในเมนูที่ต้องมีคือตลาดออนไลน์ตำบล
ครับอืม
ตรงนี้มันจะเห็นว่าการเดินหน้าโครงการนี้เนี่ย เรา kick off ที่เพชรบุรีเนี่ย นะ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอ่ะ
ครับอืม
นะเราไม่ใช่เดินเดี่ยวเดินหน้านำร่องไปแล้วก็ปล่อยให้เพื่อน
ครับ
ไม่มีโอกาส
อืม
เพราะว่า ทางรัฐบาลแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีเกษตรนะ
ครับ
ก็เน้นย้ำว่า เราจะต้องให้โอกาสของทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ฟังดูแล้วนะครับการเกษตร ไม่ใช่เฉพาะพื้นราบพื้นลุ่มเนินเขานะครับนี่ เป็นพี่น้องเกษตรกรกลุ่มที่อยู่แถบชายทะเลเนี่ย ฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับนโยบายดีๆนะครับที่ได้ฟังจากท่านอลงกรณ์ พลบุตรได้เรียกว่าวิเคราะห์เจาะลึกนะครับบอกว่ามีบุคคลทีมงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะดูแลพี่น้องเกษตรกรในส่วนนี้นะครับให้มีรายได้นะครับจากเดิมที่เช่นทำนาไม่ได้มาหลายปีก็จะพลิกฟื้นนะทำให้เกิดรายได้ขึ้นมาเรื่องราวอย่างนี้ท่านครับ ท่านคิดว่าในแถบจังหวัดต่างๆที่ท่านบอกว่ามีอีกหลายจังหวัดนี่นะครับ จะเริ่มต้นและอยากจะให้เป็นรูปธรรมอย่างเร็วเนี่ยมันจะสามารถทำได้ไหมครับ
ก็ตั้งแต่เดือนหน้าเนี่ยนะ พื้นที่จังหวัดชายทะเล 22 จังหวัดเนี่ย ก็จะ ให้เริ่มเดินหน้า
อืม
นะเพราะว่า เพชรบุรีอาจจะเดินไปนำ19เนื่องจากว่าเป็นการทดลอง
ครับ
ภายใต้กลไกใหม่ๆนะการขับเคลื่อนใหม่ๆเนี่ย ก็จะเดินไปพร้อมๆกันนะครับแล้วผมก็จะเป็นโค้ชให้
อืม ครับ
นะครับว่าภายใต้เพชรบุรีโมเดลเนี่ย เราเหมือนหนูตะเภาอะ ลองผิดลองถูกนะไม่ได้ว่าจะสำเร็จทุกอย่างหรอกแต่ว่าขอให้ได้ก้าวออกจากที่เดิม
อืม
แล้วก็ใช้วิธีใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆมันเป็นเรื่องยากนะในการบริหารการแผ่นดินตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยในการที่จะเอานโยบายเนี่ยและเป้าหมายเนี่ยแปลงมาสู่การปฏิบัติ
ครับ
หรือปัญหาที่เคยมีอยู่อย่างซ้ำซากดั้งเดิมเนี่ย มาทำให้มันแก้ได้จริงนะ แต่วันนี้เราได้ใช้ คำว่าเพชรบุรีโมเดลเนี่ยเป็นตัว ทดลอง และทดลองแล้วเนี่ยพอออกแบบมาแล้วลงไป ประชาพิจารณ์ลงไปรับฟังความคิดเห็นเสียงสะท้อนออกมาเนี่ยทุกคนเห็นว่าเป็นความหวังได้เลยเราลงมือทันที เมื่อลงมือแล้วเนี่ย ก็จะเดินไปพร้อมๆกัน เชื่อว่าการพัฒนาพื้นที่ปลายน้ำที่อยู่ติดทะเลเนี่ยที่มีปัญหาทุกจังหวัดนะครับเพราะว่า
ครับ
แหล่งน้ำยกตัวอย่างเช่นจาก แหล่งน้ำขนาดใหญ่ของเราเนี่ยอยู่ชายเขาอะนะกว่าจะไปถึงชายทะเลกับ100
อืม
กิโล จากเขื่อนแก่งกระจาน เขื่อนแม่ประจันเขื่อนห้วยผากนะฮะ กว่าที่จะลงไปผ่านแม่น้ำเพชรบุรีแล้วไปกระจายอีก4คลองหลักรวมแม่น้ำเพชรบุรีก็เป็น5สายหลักเนี่ย ซึ่งครอบคลุมจะต้องดูแลพื้นที่การเกษตร 900,000 ไร่
ครับ
เรามีเขตชลประทานได้ 700,000 ไร่ยังขาด 200,000 กว่านะครับ
อืมครับ
แล้วก็ในเขตชลประทานอีกเนี่ยก็อย่างที่บอกนะว่า มีคลองส่งน้ำแต่เลยออกไปครึ่งกิโลกิโลหนึ่งก็ชักน้ำไปไม่ถึง
ครับ
ดังนั้นเนี่ย แล้วยิ่งปลายน้ำเนี่ย หน้าแล้งนี่เรียกว่าแทบจะไปไม่ได้ผมยกตัวอย่างหนึ่ง อย่างเช่นคลองท่าแล้งเนี่ย เป็นตำบลที่อยู่ติดแม่น้ำเพชรบุรี
ครับ
อยู่ในอำเภอบ้านแหลมก็คืออำเภอปลายน้ำเนี่ย คลองเนี่ยพอถึงหน้าแล้งเนี่ยนะไม่มีน้ำเลย แล้วก็เกิดปัญหาเน่าเสีย
อืม ครับ
แล้วก็น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคอะไรต่างๆเราแก้ไข เสร็จแล้ว
ครับ
นะโดยการที่เนื่องจากเป็นคลองที่เชื่อมกับแม่น้ำเพชรบุรีที่เวลาที่หน้าแล้งเนี่ยระดับน้ำแม่น้ำเพชรจะต่ำกว่าปากคลองน้ำก็เลยไม่มีในคลองท่าแล้งนะครับแล้วก็เวลาน้ำท่วมก็เหมือนกัน น้ำจากทุ่งก็มาจากคลองท่าแล้งก็จะไหลลงแม่น้ำเพชรด้วยอีกส่วนหนึ่งก็จะไหลบ่าไปไม่มีทางไป
ครับ
นะ เป็นปัญหาซ้ำซากมาหลายสิบปีแล้ว จนวันนี้เนี่ยเราได้สร้างประตูน้ำที่ ปาก คลองท่าแล้งที่ติดแม่น้ำเพชร และตั้งระบบสูบขนาดใหญ่ เวลาหน้าแล้งก็จะสูบเข้าไปต่อไปน้ำก็จะมีตลอดปีนะครับ และในยามที่เป็น น้ำหลากเนี่ยเราก็สามารถสูบน้ำจากพื้นที่ท่าแล้งตำบลข้างเคียงเนี่ยลงเพื่อระบายไปที่แม่น้ำเพชรบุรีไปปากอ่าวบ้านแหลมบางตะบูนได้ลงทะเลนะครับได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
แต่เราไม่ดูจบแค่นี้หรอกเพราะว่า คลองท่าแล้งเนี่ยจากแม่น้ำเพชรบุรีในตำบลท่าแล้งทั้งนะครับก็จะไหลเลื้อยไปเนี่ยออกที่ตำบลบางขุนใส
อืม
ปรากฏว่า พอถึง กลางทางเนี่ย ก็จะตื้นเขินไม่มีการพัฒนาบำรุงอะไรเลยจนไปถึง ตำบลบางขุนใส
ครับ
นะดังนั้นเนี่ย ภายใต้การบริหารจัดการเรื่องพื้นที่ปลายน้ำเนี่ย แล้วก็โครงการ ชลประทานตำบลเนี่ยก็จะร่วมกันนะ
อืมครับ
ในการที่จะทำให้คลองท่าแล้งเนี่ยเป็นคลองที่ สะอาด เป็นคลองซึ่ง สามารถมีน้ำได้ตลอดปีแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้งในยามหน้าแล้งหรือในยาม น้ำหลากนะครับ
ครับ
ระบายลงทะเลได้เร็ว ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายตำบล
ครับ
เนี่ยวิธีคิดของเราจะคิดแบบภาพรวมแล้วก็ลงไปเจาะพื้นที่ในระดับ ย่อยเลย
ครับ
นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการทำงานลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าเรา ฝากทุกอย่างไว้กับส่วนราชการเนี่ยนะมันปลายมือแล้วอะนะแล้ว
ครับ อืม
ก็ ขาดแคลนหลายอย่าง แต่สิ่งที่เราทำได้โดยไม่ขาดแคลนคือการร่วมแรงร่วมใจ
ครับ
ผนึกกำลังกันนะฮะ
<chuckles>
ดังนั้นทุกจังหวัดเนี่ย สามารถลุกขึ้นยืนนะร่วมกันแก้ไขปัญหา
อืม ครับ
แล้วปัญหาเหล่านี้ขอให้คิดว่านี่คือปัญหาของเรา
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาของทางราชการหรือว่าครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นคำว่า ยุทธศาสตร์บูรณาการทำงานเชิงรุกทุกภาคส่วนที่เป็น1ใน5ยุทธศาสตร์ของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย
ครับ อืม
จึงสามารถแปลออกมาในทางปฏิบัติ
อืม
นะและเมื่อเราทำงานรูปแบบนี้เนี่ย ผมก็ถ่ายทอดได้โดยผ่านสื่อมวลชนผ่านรายการ
อืม
สบายสบายสไตล์อลงกรณ์ของ KASET TV
ครับ ครับ
แล้วของช่องทางต่างๆนะครับ ก็ได้เกิดการเรียนรู้ได้เกิดการศึกษาผมเองก็ต้องเรียนรู้ตลอดว่าเอ๊ะเขามีวิธีแก้แบบไหนบ้าง
ครับ
หรือว่าทางด้านของสมุทรสาครสมุทรสงคราม เขาก็มีกังหันลมนะ
ครับ
ชักน้ำเหมือนอย่างเนเธอร์แลนด์นะ
ครับ
ซึ่งชายทะเลเนี่ยลมเข้าลมออกนะ ตามลมบกลมทะเลอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายนะในเรื่องของเชื้อเพลิงพลังงาน
อืมครับ
เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะให้คิดเสียว่าทุกจังหวัดที่จะดำเนินการโครงการในการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาเนี่ยหรือว่าการแก้ไขปัญหาและพัฒนาในพื้นที่
ครับ
ติดชายทะเลเนี่ย
อืม
ให้คิดเสมอว่าเราเหมือน แก้วเนี่ยที่มีน้ำอยู่ครึ่งแก้วตลอด
ครับ
เราจะต้องเติมความรู้เติมข้อมูลนะแล้วก็คิดวิเคราะห์แล้วก็นำมาสู่ภาคปฏิบัติที่เป็นจริง ทดลองทำงานผิดแล้วแก้ถูกแล้วเดินต่อแก้แล้วเดินหน้า
อืม
ถ้าไปอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า คนไทย60กว่าล้านคนนะ
ครับ
ลุกขึ้น คิดดูว่าจะมีพลังแค่ไหนในการยกระดับประเทศพลิกประเทศไปสู่โฉมหน้าใหม่ได้
ครับ ท่านผู้ชมครับท่านอลงกรณ์เนี่ยมีเนื้อหาสาระที่ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเรื่องราวจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะมีการนำเสนอในรูปแบบอื่นบ้างนะครับเพราะว่าการสนทนากันแบบยาวๆบางท่านอาจจะดูว่าเบื่อ ทราบว่าท่านจะบอกว่าจะต่อไปนี้จะมีระบบโซเชียลนะครับจะมี TikTok มี YouTube มีอะไรคลิปสั้นๆเนี่ยท่านวางแผนไว้แล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าคนรุ่นใหม่อยากจะฟังแบบสั้นๆท่านมีแนวทางอย่างไรครับทิ้งท้ายแล้วครับ
ก็จริงๆเริ่มทำแล้วคือเวลาที่เราเห็นปัญหาเนี่ยผมทำทันทีนะ ไม่มารอมาคิดหรอก แม้แต่ตัวเองเนี่ยผมก็ทำนะ ทำได้เรื่องบ้างไม่ได้เรื่องบ้างเนี่ย ก็ให้ทีมงานมืออาชีพ
ครับ
นะมาทำ เพื่อที่จะให้ คนรุ่นใหม่นะซึ่งค่อนข้างจะห่างไกลกับเรื่องของท้องนาท้องไร่นะ
อืม
ได้หันมาสนใจแล้วก็เรียนรู้ ดังนั้นเนี่ยการใช้ช่องทางสื่อสารไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะเรื่องของ TikTok นะหรือว่าFacebook เว็บไซต์สารพัดช่องทางรวมทั้งสื่อหลักอย่างทีวีดาวเทียมทีวีเคเบิลนะครับ หนังสือพิมพ์สิ่งพิมพ์ก็พยายามที่จะสื่อมากที่สุดนะ ผมเนี่ยสื่อข่าวออกไปเรียกว่า วันเว้นวันเลยได้ใน365วัน
ครับ
แล้วก็เขียนด้วยตัวเอง
อืม
เพื่อให้ได้รายละเอียดเนื้อหาอย่างกระชับ เพราะฉะนั้นก็ฝากช่วยแชร์กันแล้วกันนะครับ
<laughs> อ่า
อย่าไปแชร์แต่ สิ่งบันเทิงเริงใจเท่านั้นนะครับ
ครับ อืม
ช่วยแชร์สิ่งที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้รับรู้
ครับ ดีมากครับ
นะครับของทุกคนนะทุกเพศทุกวัยเพราะว่า
ครับ
มีแต่คนไทย รู้รักสามัคคีเดินหน้าไปด้วยกัน แล้วก็ มุ่งเน้นในการสร้างรายได้ นะสร้างอาชีพ ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากหนี้สินและความยากจน แล้วก็ก้าวสู่การเป็นครอบครัวใหม่
ครับ ครับ
ที่มีรายได้แบบยั่งยืนครับ
ครับก็น่าเสียดายมากนะครับเวลาหมดเสร็จแล้วนะครับ เราก็คงจะมาเจอกับท่านในรูปแบบอื่นๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปที่มีเนื้อหาสาระครบถ้วนวันนี้นะครับท่านอลงกรณ์พลบุตรนะเสียสละเวลานะครับได้สนทนาในเรื่องราวที่มีประโยชน์มากๆนะฮะ คงจะมีเรื่องราวดีๆนำเสนอท่านนะฮะในตอนต่อไปสำหรับวันนี้รายการสบายสบายสไตล์อลงกรณ์ก็ต้องล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะขอขอบคุณท่านอลงกรณ์นะเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ